พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่ง ควายน้อยนะครับอนาคตนี่คือควายใหญ่ควายยักษ์เลยพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าเป็นควายที่อายุน้อยๆนะครับแล้วความสูงเพิ่นมาดีแห้งพี่น้องเฮาแล้วเกิดจากแม่สูง152 53นะครับทุกตัวนะครับทุกตัวมื้อนี้ที่ท้ายนะครับคือประวัติชัดเจนนะครับออกจากคอกเดียวกันแม่ก็เป็นสายเดียวกันนะครับ แม่นี่เป็นสายเดียวกันเลยนะครับเป็นแม่กับลูกกันอีกต่างหากนะครับแม่เพิ่นนี่ นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายพันธุกรรมดีๆผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์นะครับเอาไปเลี้ยงแต่น้อยนะครับ ให้เพิ่นอยู่นำเฮาแต่น้อยนะครับ ให้เพิ่นได้ฮู้ได้เชื่องให้ฮู้จักนิสัยพี่น้องเฮา นี่เลยนะครับเพิ่นสิเปิดจักโตนะครับรายละเอียดแต่ละโตสิเป็นจังไดพี่น้องครับ มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
แพร่จ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านโคกหมากไม้ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อครับ
เบอร์โทร 065 045 0837 ค่ะ
065 045 0837
ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์กับมาด้า102 ค่ะ
มาด้า 102ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษ ค่ะ เฟซก็เหมือนฝันฟาร์มค่ะ
เหมือนฝันฟาร์มนะครับเนี่ยเฟซเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดตามได้พี่น้องเฮาเหมือนฝันฟาร์มนะครับ
ค่ะ
มันเป็นคนละแพลตฟอร์มพี่น้องเฮาสมมุติว่า นี่คือผมถ่ายลง YouTube นะครับแพลตฟอร์มทางFacebook ผมบ่ขึ้นมาโชว์พี่น้องเฮาพี่น้องหาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เหมือนฝันฟาร์มเดี๋ยวสิให้เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ ใต้ ข้างล่างนะครับใต้โพสต์พี่น้องเฮา นะครับ มื้อนี้เฮามีจักตัวก่อน
สองผูจ้ะ
สองผูเลยเนาะ
จ้ะ
สองผูนะครับ เอาก้อนสีเขานะครับเอาจังสี่ซะก่อนนะครับเพื่อให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆเนาะ
จ้ะ
แม่ของสองตัวนี้นี่ แม่ของสองตัวนี้นี่เป็นแม่กับลูกกัน
แม่นจ้ะ
แม่ของสองตัวนี้นะครับเป็นแม่กับลูกกันแสดงว่าควายสองตัวนี่มีศักดิ์เป็นน้ากับหลานกันที
จ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับ
แต่ว่าเป็นลูกไผ่ไอ้ลูกชายเพชรลำโขงทั้งสองตัวค่ะ
อ๋อคนละแม่
จ้ะแต่พอเดียวกัน
แต่ว่าแม่นี่ก็คือเป็นแม่กับลูกกันแต่ว่าพ่อนี่คือเป็นเพชรลำโขงทั้งสองตัว
จ้า จ้า
ให้พี่น้องพิจารณาเราก็เลือกเอา นะครับมื้อนี้ราคาต่างกันบ่
ค่ะ ต่างอยู่ค่ะ
ต่างอยู่เนาะนะครับก็แล้วแต่งบแต่ทุนแล้วแต่ก็คือสายเลือดแม่เป็นอีกแบบนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าไล่สายเลือดกันแล้วก็คือมันก็เลยมีราคาที่แตกต่างกันไปพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้องเฮาเอาตัวแรกแหกมันเลยครับรายละเอียดเพิ่นมาเลย
ตัวนี้8 เดือนจ้ะ
8 เดือน
จ้ะสูง139
ป๊าดพี่น้องเฮาอันนี้บ้านเศร้านมนี่เนาะ
บัวจับยานุ่มมาเลยแม่กินหอดแม่
ป๊าดโถแม่ใหญ่ปานใดกว่าครับนี่
152ค่ะ
แม่152เด้อพี่น้องเด้อนะครับป๊าดโถ สมมติว่าพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งแม่เบิ่งหยังอยากไปเบิ่งขอกเบิ่งหลักหม่องมันเกิดจังซี่ไปได้บ่
ได้ค่ะ
ได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
ความชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ชัดเจน2ตัวนี้รับประกันสายเลือดบ่
ค่ะ
รับประกันสายเลือด DNA เนาะ
ค่ะ
นี่เลยพี่น้องเฮานะครับเป็นลูกชายของเพชรลำโขงพี่น้องครับทั้งคู่นะครับเพื่อเข้าใจง่ายพี่น้องเฮา เอาตัวนี้8 เดือนสูง 130 39เนาะ
ค่ะ 39ค่ะ
เอายื่นมานี่ยื่น
เอายืน ท่านได้เป็นเสียไก่
ตัวนี้สวนเข้าเบิ่งสวนเข้าไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับทั้งสองตัวล่ะสวนเข้าไม้นะครับมันสิบ่ทันเป็นเชือกพี่น้องเฮา สวนเข้าออกมาเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ไปสนเข้าเอามันผุดมาหันค่ะ
ปาด แต่ว่าควายน้อยสองตัวนี่เชื่องอีหลีเด้เนาะ
ท่านได้เศร้านมอีกต่างหากจับยานมเลยค่ะ
โอ้เบิ่งพี่น้องเฮานะครับความยาวเพิ่นพี่น้องครับปาดตัวยาว จับสองขางเลยครับจับสองขางเลยบังคับให้มันอยู่ ให้พี่น้องได้เบิ่งเลย
ได้ปะ
นั่นจังสั่นตัวเป็นไดพี่น้องเฮานะครับ บ่เลี้ยงแข้งเลี้ยงขานี่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
ขาใหญ่เราก็สูงนะครับเราก็ท้ายก็สูงพร้อมพี่น้องเฮา สูง139แล้วนะครับ8 เดือนพี่น้องครับควายบ้านเศร้านม
ขาลังอีกนิดนึง ท่านได้เป็น
ยังบ่ทันเป็นเชือกปานใดพี่น้องเฮาบ่เป็นเลยล่ะ
ค่ะ
จึกโอ้ได้การได้บัดนี้เป็นไดพี่น้องเฮานะครับเอา บัดนี้ตัวนี้เฮาแบ่งหลายปานใดหน่อยเนาะ
55,000ค่ะ
50,000 กับ 5,000 บาท
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ป๊าดคันแม่นแตะกี้นี่ 150,000 160,000นี่คนญาติกันเด้เนาะ คันควายสูงปานนี้เนาะ
ค่ะ
อุ้ยพี่น้องครับ
ถือว่ามาดีได้หน่อย แม่เขานั่นเป็นลูกควายใหญ่ทางอุทัยพุ่นล่ะค่ะ
ทางอุทัยธานี
แม่นค่ะสูง152
ประวัติเพิ่นเอามาจากพุ่นติ
แม่นค่ะ
แม่ของตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับป๊าดตัว152นะครับเป็นควายเพิ่นเอามาจากอุทัยธานีแต่ว่าสายเลือดนั่นเฮาบ่รู้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
คือเฮาบ่รู้สายเลือดของแม่เพิ่นเนาะ
รู้แต่ว่าลูกพ่อพันธุ์ใหญ่อุทัยค่ะ
รู้แต่ว่าเป็นลูกพ่อพันธุ์ใหญ่อยู่ทางอุทัยนะครับแล้วเพิ่นก็เอามาจากอุทัยแต่ว่าก็สูง152เนาะ
ค่ะแต่สูง 152เลยค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จ่ายลูกแบบนี้ละ
ค่ะ
นะครับเนี่ยให้พี่น้องได้เห็น แล้วก็อยากเบิ่งลูกเพิ่นที่ว่าให้ว่ามีศักดิ์เป็นพี่สาวตัวนี้
ค่ะ
ก็ไปเบิ่งได้
ค่ะอยู่ขอกเดียวกันค่ะ
เพราะว่าพี่สาวของตัวนี้ก็เป็นแม่ของตัวข้างหลังเฮาหั่น
ค่ะสูง153
พี่สาวของตัวนี้แมันบ่
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเฮานะครับคือไล่เสือไล่สายไล่ซักได้พี่น้องเฮานะครับออกจากคอกเดียวกันนะครับเนี่ยตำนี้เดี๋ยวมีบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่มีเนาะ
ค่ะ
เอายืนหน่อยได้บาดนี่เอาหันถ่ายมาหน่อยครับบาดนี่
ถ่าย เฮ้ย
จูงไปเลยจูงไปเลยมันหูจักเฮาแล้วล่ะบาดนี่ เอาถ่ายมาถ่ายมา หน้าตาล่อมากพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ ทางเขาเปิดกว้างนะครับ ออกนมไหมอยากสูบจังน้อยพี่น้องเฮายืนเลยเอาบังคับเลยยืนสองมือเลย
ใครก็สวย
เนี่ยให้พี่น้องได้เบิ่งไข่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ขาหลัง
นี่นะครับไข่ย่านดีเนาะเป็นตะเลียงง่ายค่ะมันเด็กน้อยนี่เพิ่นวางได้ก่อนเด็กน้อยมาหำย่านเป็นตะเลียงง่ายแท้บ่ติ
ไข่กับเพียงกันดี
ไข่เสมอดีเด้อพี่น้องเด้อตรงเปี้ยเลยบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับได้การอยู่แล้วแข้งขานี่ใหญ่มากนะครับท้ายเทยถือว่าใส่ได้พี่น้องเฮาแต่ว่าเป็นควายออกนมใหม่ เฮาเอามาวันพุธวันหันเนาะ
ค่ะ
วันพุธวันหัน
ท่านได้ยานมเด็ไปจับยานมแล้วก็สนเข้ามาเลย
จับออกมาเลย
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับตัวลำชิงนะครับลูกชายเพชรลำโขง8 เดือน
ค่ะ
สูง139พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับเกิดจากแม่152
แม่นค่ะ152ค่ะแม่เขา
โครงสร้างดีนะครับ โอ้ใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ ใหญ่อยู่พี่น้องเฮาใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยล่ะ เพิ่นก็สิเลี้ยงดีนำเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิเลี้ยง
เชื่องพร้อม
หูเชื่องพร้อมนะครับ
ลูกชายจูงกินหญ้าเสมอยังพอแรงมื้อนี้บ่มา
เพื่อนสิวนขี้เพิ่นติ
จ้ะ
อ๋อ
จับเล่นกันอยู่จั่งซี้แล้ว
เอาไปผูกไว้บัดนี้ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่ค่ะ
ราคานี่เฮาส่งไกลปานใด
ส่งได้เบิดค่ะ
ส่งได้เบิดเนาะ
ค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศแล้วเนาะ
ได้ค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ไกลหรือว่าเอารถมาใส่ก็สิลดลงได้หลายเนาะ
ค่ะ
นะครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
โอ้คือยืนรอแต่ท่านี่ไหม
เนาะยังว่าด้วยป๊าดตัว
หน้าเขาคือพอค่ะ
นี่ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคือทุกตัวเนาะ
แม่นค่ะ
คือพอทุกตัวเลยหน้าเขาเป็นหน้าตาเอ้าบัดนี้เพิ่นยืนดีๆบัดนี้
แม่น
ป๊าดเที่ยงทีดีเลย โธ่ เบิ่งแน่ พูดน่ะ เบิ่งหน้าเขาหน้าคมเนาะ
ค่ะ
หน้าคมตาคมดีพี่น้องครับป๊าดตัว เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งเด็กโขงอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกชาย พอเดียวกันพี่น้องเฮานะครับ ลูกชายเพชรลำโขงพี่น้องเฮาป๊าดขาอายนี่แห่งโพดบาดนี้แห่งพะโล้คักบาดนี้ โอ้ยจักเดือนแล้วนี่
ท่านได้เต็ม8 เดือนไหม
ท่านได้เต็ม8 เดือน
7 เดือนกว่าอีกอาทิตย์หนึงอะค่ะ
อ๋อเกิดให้ว่าเกิดรุ่นโตหันนี่อาทิตย์หนึงเนาะ
เกิดรุ่นกันอาทิตย์หนึงค่ะ
เกิดรุ่นกันอาทิตย์หนึง
จ้ะ
นะครับ ปื๊ดโถ สูงเท่าไหร่ล่ะนี่
138ค่ะ
138นะครับ โอ้แต่ว่าเล็บเพิ่นเนาะ
ประกันเลย
เล็บเพิ่นพี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเล็บเพิ่นเด้อ ป๊าดโถพวกนี้ เล็บชิดนะครับแข้งขาใหญ่โอ้เจ๋งถูกตัวพี่น้องเฮาควายหนีกันบ่ออกเลยนะครับ ตัวนี้บัดนี้ตัวนี้แม่เพิ่นเป็นจังไดบัดนี้
แม่เพิ่นเป็นลูกเงินอุทัยค่ะ
แม่เพิ่นเป็นลูก เป็นให้ว่าเป็นสายเงินอุทัยเนาะ
ค่ะเป็นลูกเงินอุทัยเลยค่ะ
เป็นลูกเงินอุทัยนะครับ
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นแม่ตัวนี้นี่ แม่ของตัวนี้นี่เป็นลูกเงินไทย
จ้า
แล้วก็ ยายของตัวนี้นี่ โอ้แม่ของตัวนี้นี่เป็นเขาเอิ้นว่าหยังก่อนเป็นพี่ของตัวนั้นติ
แม่นค่ะ เป็นพี่สาวของตัวแรก
เอาบ่สับสนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
<laughs>
แม่ของตัวนี้พี่น้องเฮาเป็นพี่สาวของตัวที่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ เพิ่นมีศักดิ์เป็นน้ากับหลานกันเนาะ
แม่นค่ะคอกเดียวกัน
คอกเดียวกันพี่น้องเฮาป๊าดตัวนี้แต่ว่าพอเดียวกันเนาะ
ค่ะเพชรลำโขง
พอเดียวกันพี่น้องเฮาแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของป๋าเงิน
ค่ะ
แล้วก็ เป็นลูกของแม่นั่น
ค่ะ
ป๊าดตัวพี่น้องเฮา
แม่เขาสูง153ตัวนี้
โอ้ แสดงว่ายายของเพิ่นนี่ส่งลูกดีตัวซะเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งลูกดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเลยตัวนี้
ชนเข้ามาพร้อมกันเลย
ถ้าเฮาเว้าแบบว่าเปรียบเทียบกันเนาะ ควายผู้น้อย2ตัวนะครับเกิดจากแม่สูงไล่เลี่ยกัน
ค่ะ
แล้วก็แม่เพิ่นเป็นสายเกือบเดียวกันพี่น้องเฮานะครับเกือบเป็นสายเดียวกัน แล้วก็ สีเลือดเข้มข้นขึ้นมาก็คือแม่ของตัวนี้นี่เป็นลูกของป๋าเงิน
ค่ะ
ได้กระดูกกระเดี่ยวที่ใหญ่มากๆพี่น้องเฮาแล้วถ่ายเอายืน
ใช่จึ๊บ
อุ้ยอู้ถ่ายแม่ป๊า
ไข่ก็งามได้
ไข่อีกพี่น้องเฮา
ขาหลัง
อู้ลูกเพชรลำโขงทรงไข่ดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ยเพิ่น โธ่ ยังบ้านถึง8 เดือนพี่น้องครับเนี่ย สูง138แล้ว
ค่ะ
ท้ายบานเปื้องเสือง
ท้ายมะนาวตัด
โอ้ ตัวนี้นี่เหมาะเลยเนาะสำหรับผู้สายปั่นประกวดเนาะ
แม่นค่ะ
เขาพอเคืองหูนี่แหละพี่น้องเฮานะครับแต่ตัวนี้อยากออกจืดๆจังหน่อย
ค่ะ
ออกจืดๆเชื่องๆนะครับ ป้าโถตัวนี้จักบาทป่ะเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ 69,000 บาท
69,000 บาท
ค่ะ
เป็นยังราคาคือยังจังแพงก็ตัวนั้นจังหน่อย
กระดูกแล้วก็สายเลือดก็มาอีกค่ะ
อ๋อก็คือตัวนี้นี่เป็นแม่ของเพิ่นนี่เป็นลูกป๋าเงินแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับมีให้ว่ามีสายเลือดไปอีกสั้นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็กระดูกที่ใหญ่มากพี่น้องเฮานะครับใหญ่มากเลยพี่น้องเด้อกระดูกเพิ่น
ค่ะ ฮะ
นี่ให้เบิ่งตัวจริงเนาะ เกิดจากแม่153เลยพี่น้องเด้อแม่เพิ่นเป็นลูกของป๋าเงินพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ที่ไปที่มาชัดเจน
ค่ะ
ไปเบิ่งแม่เบิ่งขอกเก่าได้ พูดน่ะอุ้ย
ท่านได้เป็น
<laughs> ท่านได้
คนกับว่าเป็น
ป้าดตัว เอาผูกเส้นผูกเส้นเสือกปล่อยให้เพิ่นเล่มหญ้าเบิ่งบัด พี่น้อง FC เพิ่นว่าอย่าใส่จับให้มัน ยกมันเฉิดหลายนะครับให้ได้เบิ่ง ไอ้สรีระช่วงที่เพิ่นเป็นธรรมชาติให้เพิ่นกินหญ้านำ
ค่ะ
ให้เพิ่นย่าง ให้เบิ่งเป็นธรรมชาตินำนะครับเนี่ยเบิ่งเลยพี่น้องเฮาเนี่ย เบิ่ง ปล่อยลงก็คือกินหญ้าเลยนะครับ มันมี2ตัวเท่านี้นะมันเนาะ
ค่ะ
2ตัวเท่านี้ให้พี่น้องได้เบิ่งคักซะเอา เบิ่งถ่ายนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งไข่เบิ่งหางนะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตา เอ้าหน้ารอๆเห็นไปก่อนฮึ
รอซื้อตัว
รอสุดตัวทางเขาอันเดียวกันเลย
ค่ะ
หน้าคมมาก
แม่น
พูดนะขวัญสองทางมีคูหนึ่งพี่น้องครับ โอ้ คูบขาหน้ากว้างแผ่นหลังกว้าง
เล็บกระจิกดี
เล็บนี่ตัวนี้โพดเนาะ
แม่นค่ะ
เล็บตัวนี้โพดดีๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะเล็บเพิ่นน่ะ เล็บใหญ่พี่น้องเฮา แข้งขาใหญ่ต้นตัวลำเชียงดีนะครับ
มักมังไทยนี่มันไหมกล้ามเนื้อมันหลาย
ปั้นเขาจี้กันใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
ถ่ายบานเพิ่งเสืองนะครับ แล้วปั้นกะจี้เขาจี้กันใหญ่แข้งขาใหญ่มากๆเลยกระดูกใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเลยล่ะเบิ่งใส่กับขาคนพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ มันบ่มีตัวเปรียบเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีควายมายืนเปรียบกับแม่ใหญ่ๆแม่จัก145หรือ150จังซี่สิเห็นเลยว่ากระดูกเพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้ ขาแม่ ปาดเอาพี่น้องเฮานะครับแต่กี้ก็ต้องมีแสนอัพนะครับแต่ซุมื้อนี้ก็ถือว่าตามยุคตามสมัยนะครับแต่ว่าเป็นตาซื้อเป็นตาเก็บเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเฮาเพราะว่าควาย เดี๋ยวนี้นี่ถือพัฒนามาคักแล้วพี่น้องเฮาแล้วก็ได้ใส่งบน้อยๆทุนน้อยๆก็มีโอกาสได้ควายยักษ์ควายใหญ่มาเลี้ยงพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้องเฮาแล้วสองตัวนี้นี่เกิดจากแม่152กับ53เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้153เนาะแม่เพิ่น
แม่น153ค่ะลูกสาวเงินอุทัยแม่เพิ่น
ตัวนี้152นะครับ เบิ่งเอาเลย กินหญ้าในโพดแล้ว ถ้าพี่น้องเพิ่นยังยกคู่ไปเลี้ยงใส่กันได้นี่หูพร้อมนี่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ราคาพิเศษป่ะเนี่ยยกคู่นี่
ลดพิเศษค่ะโทรมาคุยเลย
โอ้ บ่ต้องห่วงพี่น้องเฮาเรื่องกินหญ้านะครับเบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะ บ่เงยจักเทื่อ เบิ่งได้เพียงล่ะ อู้ยเลี้ยงง่ายคักเด้อแบบนี้ ถ้ามีป่าหญ้าพี่น้องเฮานะครับถ้าปลูกหญ้าถ้ามีพื้นที่ผมว่า เลี้ยงควายนี่มันบ่แม่นอิหยังที่ยากนะครับแล้วก็ผมว่าขาดทุนนี่คือสิขาดยากนอกจากว่าสิไปซื้อควาย พ่อกระเทินนะครับในราคาควายงามพี่น้องเฮา แบบนั้นน่ะแม่นขุนอาหารขึ้นปานใดมันก็บ่ไปดอกพี่น้องครับเฮ็ดให้พี่น้องได้ขาดทุนนะครับผมเห็นหลายแล้วนะครับ ต้องศึกษาให้ดีนะครับเนี่ย มาเบิ่งนะครับนี่จังซี่ ผู้เพิ่นพัฒนานะครับเราเพิ่นก็แบ่งขายเนี่ยมาเบิ่งเอานะครับ อยู่จังซี่พี่น้องเฮา ได้การพี่น้องครับเนี่ยประสบการณ์ในการเลี้ยงควายอยู่นี่บ่ต่ำกว่า พ่อใหญ่พาเลี้ยงแต่เกิดเตียนบ่
จ้ะ
อยู่นี่บ่แม่นเพิ่นเป็นพ่อค้าซื่อๆเด้พี่น้องเฮานะครับบ่แม่นว่าเพิ่นเป็นนายฮ้อยซื่อๆเด้ อยู่นี่คือเพิ่นเลี้ยงตั้งแต่สมัยเกิดผู้ใดแต่เกิดตับอิดก็ยังขี้เกียจแล้วเนาะ
จ้าเกิดมาก็เห็นเลยแม่
จังแพ้นะครับจังผมเนี่ยจังซี่นี่คือเกิดมาอยู่กับเกียนเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คืออยู่กับเกียนงัวเกียนควายเลยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับเป็นน้องนุ่งนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันเห็นกันมาแต่เก่าพี่น้องเฮาเพิ่นเลี้ยงเฮาก็แต่กี้ก็เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายเนาะ
ค่ะ
นะครับเพิ่นเลี้ยงพ่อใหญ่พาเลี้ยงนะครับ อีพ่อเฮากับอีพ่อใหญ่เหมียนเนาะ
จ้า
อีพ่อใหญ่เหมียนบ่เหมียนร้อยบ่เหมียนอุดรนี่พี่น้องเฮาเหมียนสารคามนะครับเหมียนสารคามพี่น้องครับก็เป็นต้นตำรับเจ้าหนึ่งมาถามมึงโลดพี่น้องเฮาแถวนี้ฮู้จักบ่พ่อใหญ่เหมียนเลี้ยงควายงามว่าซั่นมีอยู่นี่ล่ะพี่น้องเฮาผู้หนึ่งนะครับแต่ว่าเหมียนสารคามเด้คนละคนนะครับแต่ อีพ่อใหญ่นะครับที่เว้าถึงนี่ก็คือเพิ่นได้จากเฮาไปละเพิ่นไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเพิ่นเป็นเทวดาแล้วนะครับ เนี่ยเว้าความเก่าความหลังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังนะครับ คอกนี้พี่น้องเฮานะครับความชัดเจนมีให้นะครับแล้วก็
อุ้ยเมืองลาวเนี่ย
การเลี้ยงควายพี่น้องครับ การพัฒนาก็มีเห็นให้เบิ่งแล้วก็การประกวดนะครับอยู่นี่ก็อยู่เฮียนเพิ่นก็บ่ต่ำกว่า10กว่าถ้วยพี่น้องเฮา เนี่ย เบิ่งดิล่ะ เพิ่น
ก็จะว่าควายแฝด
คู่นี้เนาะ
จ้ะ
พอเดียวกันแต่คนละแม่แต่ว่าแม่ก็เป็นแม่เดียวกัน
แม่กับลูก
<laughs> เป็นแม่อันเป็นแม่ลูกกันอีกต่างหากแม่เพิ่นน่ะ
ค่ะ
ป๊าดโตคู่นี้แม่พี่น้องเฮาเป็นตะเลียงครับว่าพวกเนี้ย7 เดือนกว่ากับ8 เดือนพี่น้องครับ งามอีหลี เอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกรอบแน่เบอร์โทร
เบอร์โทร065
065
045
045
0837ค่ะ
0837
ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โอ้เบอร์ไลน์ยังก่อนมาด้า
ค่ะ มาด้า102ค่ะ
มาด้า102พี่น้องเฮา แล้วก็ Facebook นะครับติดตามเพิ่นได้เหมือนฝันฟาร์ม
ค่ะ
เหมือนฝันฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยเขาไปติดตามเพิ่นได้เขาไปเบิ่งถ้าเทื่ออยากเบิ่งภาพเบิ่งวิดีโอที่หม่องใดที่ผมถ่ายบ่ชัดบ่เจนบ่แจ้งนะครับก็ ทักมาหาโทรมาหาเพิ่นได้พี่น้องเฮา เอาจังใดยังโทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ